คำทำนายของนักอภิญญาใหญ่ ศิษย์หลวงพ่อปาน หลวงปู่ฤาษีลิงดำ เรื่อง บรรยากาศชาวโลก ก่อนเข้าสู่ยุคศิวิไล พระท่านพยากรณ์ว่า จากนักปฏิบัติสายมโนมยิทธิท่านหนึ่งโปรดใช้ วิจารณญาณ หลวงปู่ปาน หลวงพ่อฤาษี พาไปศึกษาธรรม ในส่วนคำพยากรณ์กับพระ มีดังนี้คือ ในอนาคตอันใกล้นี้คนไทย จะปกครองโลกธาตุและจักรวาล เพราะเวลานี้ พระโพธิสัตว์ใหญ่หลายท่าน ได้มาถือกำเนิด บนแผ่นดินไทยมานานแล้ว ถ้าหากว่าผู้ใด บำเพ็ญบารมีมาถูกต้องตามแบบแผนและกฎกติกา ที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายบัญญัติไว้จริง โอกาสที่จะไปทำบุญ และเข้าถึงธรรมจากท่านก็มีอยู่มาก ถึงแม้ผู้ที่มาปฏิบัติ จะเข้าถึงธรรม อันบริสุทธิ์ได้มากก็จริงอยู่ แต่ถ้าจะไปรู้เรื่องส่วนตัวที่ละเอียดของพระโพธิสัตว์ ในแต่ละท่าน ย่อมเป็นไปไม่ได้ อย่างเช่นจะรู้ไม่ว่าท่านเป็นใครมาเกิด ท่านบำเพ็ญบารมีมาแล้วเท่าไหร่ ท่านได้รับคำพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าองค์ใดมา ในพุทธกาลนี้ มีชื่อสมมุติว่าอะไร และในพุทธกาลหน้ามีชื่อสมมุติว่าอะไร เหตุปัจจัย ที่จะทำให้คนไทยเป็นใหญ่ ในโลกธาตุก็คือ ทรัพยากรมนุษย์ อันได้แก่พระโพธิสัตว์ใหญ่หลายท่าน ซึ่งมาเกิดเป็นคนไทย ท่านเหล่านี้มีทั้งบุญญาฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์ แม้แต่พรหมเทพเทวดาที่อยู่ในทุกๆภพภูมิ ก็ยังให้ความเคารพท่านอยู่ตลอดเวลา ทรัพยากรธรรมชาติ อันมีอยู่มากมายในพื้นแผ่นดินไทย มีน้ำมัน ทองคำ ยูเรเนียม รัตนชาติ และแร่ธาตุต่างๆอีกมากมาย ขยายเดิม ขนาดพระเลว ที่พาคนไทยไปอยู่นรกเป็นจำนวนไม่น้อย สังคมโลกยังให้เกียรติมอบรางวัลพิเศษให้ แล้วพระที่สอนนิพพานได้ถูกต้อง ตามที่ศาสดาเอกโลกบัญญัติไว้ สังคมโลกจะไม่ยอมรับอย่างเป็นทางการกันบ้างหรือ อย่างไรเสีย ชาวโลกก็ต้องยอมรับความจริง ให้เกียรติสูงสุดกันอยู่แล้ว คนไทยจะเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ทางโลกธาตุ พระท่านบอกว่าเวลานี้ พระโพธิสัตว์ใจหลายท่าน ต่างก็จำศีลภาวนา แต่คนส่วนใหญ่ในโลกธาตุยังไม่คิดถึงท่าน เพราะไปมัวเพลิดเพลิน แต่ความสุขอันจอมปลอม มีกามสุขและอบายมุข ถ้าหากไม่ไกลตัวด้วยมหันตภัยร้ายแรงเกือบทั้งโลก ก็ยากที่จะระลึกถึงท่านด้วยความจริงใจ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามกฎแห่งกรรม เหตุที่เชื่อ เพราะคำสอนของศาสดาเอกในโลกนี้ ที่จะหยุดยั้งการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์โลกให้ไปนิพพานได้ เพราะศาสดาพยากรณ์อื่น สอนไม่ถึงนิพพาน สอนได้เพียงแต่เทวโลกและพรหมโลกเท่านั้นเอง และผู้ก่อตั้งศาสนาอื่น เวลานี้มาเกิดในเมืองไทย ซึ่งได้มีการบันทึกไว้ตั้งแต่ปี 2528 แล้ว ถ้าอยากหาข้อมูลเพิ่มเติมมากกว่านี้ ต้องไปหากับพระและครูสอนกรรมฐานที่พบนิพพานและพระพุทธเจ้าจริงๆ นิมิตและสิ่งบอกเหตุอีกหลายอย่างที่จะปรากฏก่อนที่จะได้พบผู้มีบุญออกมาทำงานใหญ่ อาทิ สัตว์จะเริ่มเข้าใจภาษาคนมากขึ้น เพราะว่าสัตว์จำนวนมากกำลังหมดกรรม หรือเป็นพระโพธิสัตว์มาเกิด เพื่อบำเพ็ญบารมีต่อ ส่วนคนจะเริ่มไม่เข้าใจภาษาคน หมายถึงคนส่วนใหญ่มักจะประกอบกรรมชั่ว ไม่คิดปฏิบัติตามคำสอนที่ดีๆกัน โรคภัยไข้เจ็บชนิดแปลก เกิดขึ้นมาท้าทายวงการแพทย์ หมอสมัยใหม่ที่ยากจะเยียวยา รักษาให้หายขาดได้ แต่จะมาแพ้ยาโบราณและอภิญญาของพระโพธิสัตว์ สัตว์ชนิดแปลกที่มนุษย์คิดว่าสูญพันธุ์ไป และสัตว์โลกใหม่ๆ ที่มนุษย์ยังไม่เคยเห็นจะออกมาปรากฏ ยานพาหนะของมนุษย์ที่อยู่ต่างโลกธาตุจักรวาล จะปรากฏเหนือน่านฟ้าในหลายรูปแบบ ต่อไป ชาวธรรมจำนวนมาก จะแยกเดรัจฉีอารัชชีออก จากผู้บำเพ็ญได้ถูกต้อง ดวงดาวต่างๆจะค่อยๆ โคจรเข้ามาใกล้ ระบบสุริยะเรามากขึ้น อากาศจะวิปริตแปรปรวน ยิ่งใกล้เวลาที่กำหนดไว้ คือเวลาที่มนุษย์จำนวนมาก ต้องสังเวยชีวิตกับภัยธรรมชาติ และภัยสงคราม อากาศจะมืดครึ้มอย่างชอบกล แม้ในวันเดียวกัน อาจจะมีอากาศในลักษณะสามฤดู จะเกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงติดต่อกัน ภูเขาไฟระเบิด พายุโหมกระหน่ำ น้ำท่วมฉับพลัน ไฟไหม้ อุบัติเหตุร้ายแรงจะเกิดขึ้นถี่ขึ้นในทวีปต่างๆ และยิ่งใกล้ถึงเวลา อุกกาบาตเล็ก อุกกาบาตใหญ่ จะตกมาถี่ขึ้นบนพื้นผิวโลก พรหม เทวดา พญาครุฑ พญานาค ยักษ์ และชาวลับแล ที่อยู่ในโลกธาตุนี้ และโลกธาตุจักรวาลอื่น จะออกมาทำบุญกันหลายรูปแบบ ในสถานที่บำเพ็ญบุญแห่งใหม่ หลวงปู่อุปคุต ที่จำพรรษาอยู่กลางสะดือทะเลอันเป็นวังใหญ่ของพญานาค ซึ่งเป็นสถานที่เก็บถาดทองคำ ภาชนะที่พระพุทธเจ้า ทรงใช้ฉันข้ามธุปายาส ก่อนตรัสรู้ ของพระพุทธเจ้าสี่พระองค์ในกัปนี้ จะออกมาให้ชาวโลกได้พบและทำบุญ ญาติพระเทวทัต และพระโพธิสัตว์จอมปลอม จะถูกเปิดเผยความชั่วที่เลวยิ่งกว่ามหาโจรใดๆทั้งสิ้นในโลกนี้ เพิ่มเติม ให้ตามหากันเอาเอง ถ้ารู้จักพยายมจริงไม่ใช่ของยาก ไม่ขอบอก เพราะถ้ารู้แล้วจะเลิกคบคนอีกเยอะ แต่รู้ไว้ก็จะเป็นประโยชน์กับตัวเอง เพราะจะได้ไม่ไปทำบุญกับสัตว์นรก เพื่อจะได้ไม่ไปอยู่นรกตาม เพราะที่ผ่านมาชาวธรรมจำนวนมากโดนหลอกอยู่ พระสาวกเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทั้งหลาย และพระพุทธเจ้าองค์ปฐม จะเสด็จมาเป็นประธานในพิธีต่างๆ ณ บริเวณสำคัญแห่งใหม่ของโลกก่อนยุคสุดท้าย พระโพธิสัตว์ใหญ่หลายท่าน จะนำพระธาตุพระบรมธาตุ จากชาวเทพหรือชาวลับแลที่เก็บไว้ รวมทั้งวัตถุมงคลใช้ป้องกันรังสี จากอาวุธสงครามสมัยใหม่ ออกมามอบให้แก่ผู้ที่ศรัทธา ไว้เคารพบูชาเพื่อป้องกันภัยจากสงครามใหญ่ ที่กำลังจะมาถึงในอนาคตอันใกล้ ในเรื่องของพระธาตุ พระบรมสารีริกธาตุต้องดูคนแจกด้วย เพราะมีคนแอบอ้างสวมรอยพระโพธิสัตว์ ถ้าเป็นพระบรมสารีริกธาตุจริง รวมทั้งพระที่พระโพธิสัตว์ใหญ่ปลุกเสกจริง จะต้องเสด็จออกมาสอนกรรมฐาน ทั้งหมดที่เล่านี้ ได้ค้นหาข้อมูล จากครูบาอาจารย์ ถ้าเสด็จออกมาสอนไม่ได้ ก็เป็นแค่กรวดหินดินทรายธรรมดา ที่มีลักษณะคล้ายพระธาตุ ของจริงต้องอยู่กับคนที่มีบุญจริง ชาวธรรมทั้งหลายอย่าหลงเชื่อ พวกที่ต้องการความยิ่งใหญ่จากโลกธรรม พระและครูกรรมฐานหลงเยอะ ยังไม่ได้อริยประเพณี แต่กลับโดนมาทำผลของพุทธประเพณี พระบรมธาตุและวัตถุมงคลบางอย่าง ก็ใช้ป้องกันไม่ได้ พระพุทธเจ้าไม่ได้อธิษฐานไว้ แต่ให้พระโพธิสัตว์มาอธิษฐานเอาใหม่ ยกตัวอย่างพระของหลวงปู่ทวด หลวงปู่โต หลวงปู่ปาน ก็ไม่ได้ทำเอาไว้ มีแต่หลวงพ่อฤาษีธรรม และอาราธนาหลวงพ่อหลวงปู่ปานมาทำด้วย แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรมากมาย เพราะไม่ได้ทำไว้เพื่อขาย พวกเปรตอสุรกาย ที่แฝงกายอยู่ในคราบนักบุญ และนักการเมืองผู้ยิ่งใหญ่ของโลก จะถือเอาเหตุปัจจัย ความแตกต่างทางศาสนาและนิกาย มาเป็นเครื่องยุยงให้ชาวโลก แตกออกเป็นสองฝ่าย เริ่มค่อยๆประหัตประหารไปทีละจุดทีละจุด ในที่สุด ความขัดแย้งในเรื่องลัทธิ นิกาย และศาสนาจะบานปลายเป็นสงครามใหญ่ภายหลัง เพราะกิเลสในใจของผู้นำในแต่ละศาสนามีมาก อย่ามองข้ามเหตุที่เกิดในประเทศไทย เพราะในเมืองไทยก็เป็นชนวนใหญ่เช่นกัน อธิบายเพิ่มเติม นักปฏิบัติในประเทศไทย ใครคบกับใคร ชาวธรรมโปรดดูให้ดี ผู้ที่เป็นพระอริยเจ้าในปัจจุบัน และผู้ที่จะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต จะไม่คบกับสัตว์นรกเป็นอันขาด ผู้สนใจในธรรมถ้ากลัวนรก ควรตรวจสอบในเรื่องนี้ดูให้ดี ก็ไม่แน่นัก อาจจะเป็นสัตว์นรกตัวสำคัญที่สุดของอริยวงศ์และพุทธวงศ์ก็ได้ อะไรที่ไม่ควรเชื่อถือก็อย่าเชื่อ ชาวธรรมต้องระวัง ผู้ที่มาทำหน้าที่นี้ต้องเป็นผู้ที่พระใหญ่ใช้มา และครูบาอาจารย์ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจ ฝากงานไว้เท่านั้น ต้องพิสูจน์ความรู้หลายอย่าง ไม่ใช่เชื่อกันแบบงมงาย ที่ผ่านมาหลวงปู่หลวงพ่อ บอกว่ายังไม่ใช่ตัวจริง ตัวจริงของจริงยังไม่มีใครรู้จัก และทุกอย่างจะต้องมีการพิสูจน์ความรู้ ความสามารถ และพฤติกรรมมามากกว่าที่เห็น